สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้พบกับ ช่องพรานปลาเจ้าพระยา ก็มาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยาที่เดิมครับผมก่อนที่จะไปตกปลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ มาดูบรรยากาศกันก่อนครับผม บรรยากาศครับ วันนี้น้าเขามา น้าเขามาก่อนครับผม มาแต่เช้าเลยนะบอก ผักเยอะเพิ่งจะตีเบ็ดเมื่อกี้เสียตะกั่วไปหลายลูกแล้ว <laughs> ใช่มาหลายลูกแล้ว มากับลูกสาวครับ ก็ ผบกำลังเขี่ยผักวันนี้ผักเยอะครับผม ดูบรรยากาศกันครับ โอ้ย อ่าผักมาเปล่านะสายเบ็ดน้าอยู่ไหน
ตักมากสิ
ฮะ
ไม่แล้ว
ว่าไอ้คืนมันมาไง คืนมันมา ดูบรรยากาศ ดูปลากันก่อนครับ ผักเยอะเลยครับผม ผลงานดูผลงานก่อน ตอนนี้เอาเบ็ดลงน้ำอยู่ ผักมันมาทางนี้เลย ดูผลงานก่อนครับเพิ่งจะตีเบ็ดไปแป๊บเดียวเองนะบอก ผักมาอีกแล้วแม่มึงอ่ะ
เหนื่อยนะเนี่ย
โอ้ย ยังไปสต็อป ตามไปสต็อป อะไรนะ ดูดิ นายก เอาละครับ ผบเคลียร์ผักอย่างเดียวเลย พนักงานเคลียร์ผักผักเยอะวันนี้ เต็มแม่น้ำเลยครับผม เมื่อกี้ก็กลับไปแล้วครับ ไม่ได้เอาลงเบ็ดผมเรืออยู่คันหนึ่ง น้าเขาจะเก็บเบ็ดแล้วบอกบอกไม่ไหวแล้ว มีแต่คันสิบฟุตสวยๆเลยครับเนี่ย แต่แต่กลัวขาดไปหลายลูกแล้วสามสี่ลูกห้าลูกได้ยัง
ได้
<laughs> น้าบอกได้อยู่ มาแต่เช้าพูดเลยปลาสามตัวเอง
หมด หมดเหลือ
มาคุมนะ
เออบ่คุ้มแล้ว
เจ๊เขาบอกเขาเหนื่อย เหนื่อยเคลียร์ผัก นั่งหอบครับวันนี้ ดูครับผม น้าก็เอาขึ้นก่อน ไม่ไหว <laughs> ต้องกินข้าวเพิ่มพลังก่อนนะบอก
รอผมสักแป๊บนึง
<laughs> เอารอสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวลมมันเปลี่ยนทิศ
นะครับ นี่ก็ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่มีปลาเลยครับ เงียบกิ๊บครับผม ดูครับ ดูผักครับผม พี่น้องครับ ดูผักครับ ดู ดู ดูคันเบ็ดผมครับ ดูคันเบ็ดผม ต้องหย่อนไว้ครับผมนี่ คันเบ็ดผมหย่อนไว้แล้วครับ เงียบเลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ น้าฝั่งน้าก่อนเลยครับผม ดูครับดูบรรยากาศ ดูดิ ผบนั่งเหงาเลยอะ เงียบมากเลย น้าก็ยังไม่ได้เลยจ้อง จ้องลุยอย่างเดียวแล้วครับ ปลาน้ำเนี่ยจะขึ้นบกแล้วเนี่ย ดูปลามาน้ำมาแต่เช้า เนี่ยอะไรก็บ้างสามตัวครับผม ผมได้สองตัวครับ ดูครับผัก ยังไม่มีใครเอาปลาขึ้นเลยตอนนี้มีแต่เอาผักขึ้น น้าเคลียร์ผักไปแล้ว น้าบอกมาแต่เก้าโมงเลยเพิ่งจะปลาสามสี่ตัวเอง เอาลุยเลยครับมีช่องว่างแล้วเนี่ย ตรงนี้หน้าตรงนี้เลย สัตว์เลยนี่ มันก้อนนี่ไปเลยก้อนนั้นมากคือเก่าเลยนะ คำแล้วคำแล้วเพิ่นวะ โอ้สิได้ลาบอยู่วะบุแรงนี่ เอาเป็นว่าพี่ๆนานาทุกท่านครับผมวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าปลาไม่มีแล้วครับผมเอาไว้โอกาสหน้าแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่องพรานปลา